ฟังเพลงสุดๆของเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาววัดสายไหมทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณลุงโนะครับ แม่แม่คุณนี่คนรวยน้ำฟ้าตั้งแต่พบกับตาแบบว่ารักเลยโทษนะถามที่บ้านคุณนั้นอยู่ที่ไหนซอยนี้ซอยใดซอยไหนผมขอไปส่ง ซอยโมนาซอยโชคชัยสี่ซอยมั่งมีหรือว่าซอยสุขใจ ซอยตรงสีลมหรือว่าซอยตรงเอกมัยคุณอยู่ซอยไหนบอกที ผมรู้ว่าคุณจะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมได้ไหม รับประกันว่าคุณต้องชอบซอยนี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดซอยเธอไปสุดใจ นี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดใจเธอไปสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอย เมื่ออยู่ที่ซอย หลายๆคนงงว่าทำไมไอ้พระเอกคณะนี้มันออกมาแล้วมันร้องซอยยิกยิก นี่ครับ
นี่คือผลงานเพลงของเขานะครับ
เหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมได้ไหม รับประกันว่าคุณต้องชอบซอยนี่เลยซอย นี่เลยซอย อยู่สุดซอยเธอไปสุดใจ นี่เลยซอย
ดาวตลกไม้ป่าโมกครับ
นี่เลยซอย อยู่สุดใจเธอไปสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอย มาอยู่ที่ซอย
ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานเพลงของเขาครับเน็กกี้เดอะคอมเมเดี้
ขอเสียงปรบมือให้ ป้าโป่งเจ้าภาพงานนี้หน่อยครับผม
ครับผม ไม่นึกเลยว่าแม่จะชอบซอยยิกยิก โอ้โห มึงร่อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หลุดไปโดนแว่นตาแม่เขาเข้า
กลัวว่าคุณจะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมดีไหม ผู้รับประกันว่าคุณต้องชอบ นี่เลยซอย นี่เลยซอย อยู่สุดซอยเธอไปสุดใจ นี่เลยซอย นี่เลยซอย อยู่สุดใจเธอไปสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอ ไม่อยู่ที่ซอย
เหมือนมึงมันมากไอ้นะ
เริ่มเหนื่อยแล้วหอบแล้ว หอบแล้วเหนื่อย นี่คือผลงานเพลงของเขานะครับเน็กกี้เดอะคอมเมเดี้
แน็กกี้เดี๋ยวเขาไม่เรียกครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ด้วยครับขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือ นี่ลำดาบต่ออีกเหรอพี่ครับพระองค์ท่าน
แรงเหลือไม่รู้ทำอะไร
ชมการไล่ลำจากพระเอกแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ จะขอย้อนรอยถึงอดีตการที่ผ่านมา เขาเป็นพระเอกคนแรก ที่อ่านหนังสือสวดมนต์และเกิดอารมณ์เซ็ก
เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์กันก็หน่อยนะ ทำบุญ100ก็ได้รับวัตถุมงคล1 ชิ้น
นี่คือทายาทของแดงสดธนูเพชร
พระพุทธเจ้าพระว่า
เมื่อก่อนอดีตการที่ผ่านมา
หลวงพ่อ
เขาเคยใช้ชื่อฟ้าสดธนูเพชร
นะที่น้ำไปทั่วประเทศมันก็มีวัตถุมงคลมากมายหลายชิ้นด้วยกัน ที่เราจะได้
ชมการไล่ลำจากเขาครับ
ให้กับผู้ใจบุญใจกุศลที่ทำบุญ100 บาทนะถ้าว่าพี่น้องมีความประสงค์ที่อยากจะได้เสื้อก็ 110 บาท
การฝึกสอนไล่ลำนี้
10 บาทเราก็ถวายวัดไป
ไม่ได้ดีจากใครเลย
นะครับ นะก็
จากพี่ชายของเขา สุดที่รักเอนกลาภครับ
100 ทำบุญกับทางวัดนะ เพื่อได้เป็นการไหว้ครูนะเราได้เข้า พุทธ
ทางนู้นแสดงว่ายังไม่ทะลุเป้าเลยสินะ
นะครับ
ยังไม่หยุดเลย
ศิษยานุศิษย์อยาก ไปทาไปสวมใส่นะท่านไปขึ้นรถลงเรือในเรือล่องใต้จะไปแห่งหนตำบลใดก็จะได้มี
หาดูได้ยากนะครับ
นะครับ
ชมการไล่ลำแบบนี้
นะก็โมทนาบุญด้วยเอาพี่น้องจ๋าทั้งสามท่านนะคุณพี่ด้วยนะ ทางข้างหลังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์กันหน่อยเนาะ ไม่ใช่เองลูก ของ นะ นะเอาโมทนาสาธุจ้านะโมทนาสาธุด้วย
ข้างหลังถ้าไม่มีที่นั่งข้างหน้ายังว่างนะฮะ
มาในรอบดึก นะไม่มี
ยืนดูเดี๋ยวเมื่อย
ถึงแม้ว่าจะดึก
ชมการไล่ลำดาบสไตล์ของหอมหวนนะครับ
ครับผม
นี่คือ พระเอกยอดกตัญญูอีกท่านหนึ่ง ลูกชายคนที่สองครับเป็นน้องชายของ
สาธุด้วย
สุดที่รักเอนกลาภ
ท่านที่มาสร้างบุญสร้างกุศล
นะครับเดี๋ยวจะพบกับน้องชายคนที่สามนะครับโดนัทเอนกลาภ
ครับผม
และอย่าลืมครับผม
ตอนนี้กำลังมาแรงน้องโจนัสเอนกลาภนะฮะ
วัดสายไหมแห่งนี้และที่สำคัญ
เรียกกระหม่อมฉันหรือพี่ครับพระองค์ท่าน ทำอะไรพี่ครับ
โลกนะเป็นวัน
นี่อยากจะดูกระหม่อมฉันลำ
เจ้าเป็นวันที่
เดี๋ยวจะลำให้ดู
แสดงธรรม
เปลี่ยนมือลำนะครับดูซิว่าจะลำได้ไหม
แสดงธรรม โปรดพุทธมารดา
ดูท่าลำของไม้ป่าโมกนะครับ
วัฒนสูตรนะครับแล้วก็ย่อลง
ลำเลียงมาจากพุทธไทยสวรรค์เลยนะฮะ
เยี่ยมมาก
เกือบไปเกือบไป
เอาอีกทีชอบชอบชอบ โอ้แจ๋วเลยสุดยอดมาก อีกทีอีกที
โอ้โห ขอบคุณรางวัลที่มอบให้ กับพระเอกแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ พร้อมด้วย น้องไม้ป่าโมก
รักลูกปสอง
ขอบคุณมากครับ และแม่กูไปนั่งหลืบไหนเนี่ย
โอ้
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
รถกษัตริย์ ใจ สิ่ง โอรสกษัตริย์ใจสิ่ง กิริยาเย่อหยิ่งพยอง พระเพียรกีฬา รำร้องเพลงหวาน เพลงดาบแค่วคล่องถึงขั้น เกลียเสียงพิน เสียงเพลงที่มาบรรเลงรีรวน พระชอบเสียงดาบเสียงทวนยิ่งกว่าเนื้อนวลนางนั้น ฝีมือพระเก่ง จนมีระดับ จนหาใครทาบไม่ทัน
รับบทบาทเป็น มังสีทูครับ ราชบุตร เป็นเวลาเป็นผม
จะขอ อวยพร ทางคณะเจ้าภาพ เจ้าภาพชื่อแม่อะไรนะ
คุณป้าโป่งคุณลุงตุ๊
คุณป้าป่องคุณลุงโต๊ะ
ครับผม
<coughs> ผมจะร้องก่อนอวยพรคุณป้าป่องคุณลุงโต๊ะแล้วนะฮะ <coughs> จะขออวยพรทางคณะเจ้าภาพ ลิเกซึมซาบในน้ำใจ ข้าวปลาอาหาร ทานกันไม่ไหว ท่านมีน้ำใจสรรเสริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ของ คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
แบงค์เนี่ยแบงค์นี่มาตอกแล้วลูก
มองอะไร เธอมองอะไร
จ้า เอาโมทนาสาธุด้วยนะ
เมื่องานที่แล้วร้องก่อนอวยพรเจ้าภาพก่อนเนี้ย
แล้วเป็นไง
โมทนาสาธุด้วยนะครับ
โอ้โหเจ้าภาพวิ่งแทบหกกระล้มเลยมาตบให้ 500
สำหรับพี่น้องที่ ใหม่
แล้วงานนี้เรา
นะ
นี่เจ้าภาพกูใจเย็นจังวะ
ที่จะมาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนทองหรือว่าจะมาลอย
นั่งนิ่งเชียว
ก็ไม่แล้วไงตอนออกแขกไง
ประทีป นะตามวันเกิดของเรา
เมื่อหัวค่ำ โดนไปพันสงสัยจะเคือง
เราเกิดวันอะไรก็ ประทีปไปและไปลอยทางด้านหน้านี้
ลาเล่นขออวยพรให้ลุงโบกับ
ทางพระศรีวลีเนี่ย
ป้าประกงนะครับให้มีความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยนะครับ
นะที่คณะกรรมการยกเรื่องที่เขาได้เตรียมเอาไว้ให้ นะไปตั้งจุดในฐานจุดนะแล้วก็ลอยประทีป
เดี๋ยวขอเบอร์ให้มันโทรไปอวยพรอีกทีนะครับ
จ้ะ
ตามวันเกิดของท่านท่านเกิดวันอะไร
ใต้ฝ่าละอองธุลีทุรนทุลายทุเรศทุลังทุลักทุเลพระบาท
นะลอยประทีปกันทางด้านโน้นเลย
แค่ทุเรียนเดี๋ยวก็พอแล้วครับ
นะครับทางด้านหน้าที่ท่านเลยผ่านแล้ว
กระหม่อมชั้นมหาดเล็กขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพระยะค่ะ
นะเอาโมทนาบุญด้วย
วันนี้ข้าพเจ้ามังสิงห์ภูรู้สึกอารมณ์ดี
แล้วก็ อย่างยิ่งว่าพี่น้องที่จะ
ได้ออกมาไล่ลำเพลงดาบ
ประชาสัมพันธ์ในรอบเรื่องของพิธีการใหญ่โต
ว่าแต่ทหารข้า
พระยะค่ะ
โตทองนะครับ
มึงอยู่กับกูมาเนี่ยก็นับว่านานแล้ว
ที่กำลังทำการประชาสัมพันธ์พี่น้องฟังแล้วปฏิบัติตามกันด้วยนะครับเอาเชิญครับ
รู้แน่นอนว่ากูเกลียดอะไรกูชอบอะไร กูอยากจะขอถามสักอย่างเว้ย
นี่ คนที่จะสร้างบุญนี่
ถามมาเลยพระยะค่ะพระองค์ท่าน
อีกานี่มันสีอะไรวะ
ตั้งใจมา
นกอีกาเนี่ยเหรอพระยะค่ะ
นะ
ใช่
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
นกอีกาก็สีดำสิพระยะค่ะพระองค์ท่าน
ต่อแบงก์ต่อบุญเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์
สีขาว
ฮะ
ของเรายังไม่
มีที่ไหนเลยอีกาสีขาว
พี่น้อง แหนบอกอยู่
ก้าหม่อมฉันเกิดมานี่ตั้งแต่เล็กจนโตเห็นมีแต่อีกาสีดำ
เอาโมทนาสาธุจ้า ของพี่น้องทุกอย่างทุก
สีขาว
ก้าหม่อมฉันว่าสีดำ
ประการ
กูว่าสีขาวสีขาวสีว่าไง
สีดำ สีดำ
เนี่ยโบสถ์
อีกาสีดำสีขาว
สีขาวพระยะค่ะ
พังไปแล้วก็จริงนะ
ดีมาก
อีกาพ่อมึงสี
เพราะฉะนั้นเราก็มี
ขาว
ว่าอะไร
กำลังน้อย
บอกว่าอีกาบ้านหม้อ
เราก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันคนละ20 บาท50
สีขาวพี่ค่ะ
บาท
เห็นตรงลำลูกกาเนี่ยมีทุ่งหญ้าอยู่เยอะ
ถ้าว่าพี่น้องมี
พี่ค่ะ
ศรัทธา
ควายเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ทำอะไรวะ
ของกำแพง
ควายเหรอพี่ครับพระองค์ท่าน
ช่อง นะ
ควายเลี้ยงไว้ไถนาพี่ค่ะ
ก็มาได้เลยนะครับ
ควายเนี่ยเขาเลี้ยงไว้กินข้าว
เราก็ยังเหลืออีก 4-5 ช่องด้วยกันเนี่ยนะ
ไปเอามาจากไหนบ้านเก้าหม่อมฉันนี่ทำนามาก่อนควายนี่เขาเลี้ยงเอาไว้ไถนา
กำแพง ของช่องโบสถ์เนี่ยแล้วก็มี 3-4 ช่องที่ นะครับก็มา
กูบอกว่าควายเลี้ยงไว้กินข้าว
แลกกับ
ไถนา
กินข้าว
ไถนา
กูบอกว่ากินข้าวไง
ชี้แนะ
ควายเลี้ยงไว้ทำอะไร
บอกทางบุญให้กับพี่น้อง
กินข้าวพี่ค่ะ
ดีมาก
ในการที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับเอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้แดกข้าวมันไก่ควายบ้าน
ว่าอะไร
สาธุตั้งจิตอธิษฐานให้ดีลูก
บอกว่าควายบ้านพระองค์กินข้าวอร่อยจัง
นะทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องอุทิศช่องเยอะเลยถูกต้องเลย
ทุกวันนี้มึงย่อมรู้ใช่ไหม ว่ากูมังสิงห์ภูเนี่ย
มามีใครทำใครได้จ้ะ
เกลียดอะไรเป็นที่สุด
ไม่ใช่มากันสองคนแล้วทำคนเดียว
รู้พี่ค่ะ
กูเกลียดอะไรวะ
แล้วได้ผลทั้งสองคนไม่ใช่
ที่พระองค์เกลียดมากที่สุดคือขี้พี่ค่ะ
นะครับ คนที่มาเป็นเพื่อนก็ถือว่ามีเจตนาที่ดีแต่ไม่ได้บุญหรอก
กูว่าขี้นะใครเขาเกลียดทั้งนั้น
นะคนที่ทำเท่านั้นที่ถึงได้บุญ
ก็เกลียดไง
กูหมายถึงไอ้พวกอีรัสตรี
เพราะฉะนั้นก็ขอชี้แจงให้
เสียงดนตรีความอ่อนแอที่กูเกลียดไม่ใช่ขี้
พี่น้องได้ทราบ
อ๋อพระองค์เกลียดผู้หญิง
ใช่
ความท่าน
อ๋อ
และอะไรวะที่กูชอบที่สุด
ทุกอย่าง
สิ่งที่พระองค์ชอบมากที่สุดกะหรี่พี่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นหวังใจอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวทุกคน
กะหรี่ปั๊บพวกเหล็กที่อยู่สระบุรี
ฮะกะหรี่ไซลายเนี่ย
คงจะพี่น้อง
เอาและสัญญาว่าจะพากูไปวันนี้
เดี๋ยวแม่เข้าใจผิดหมดอีตาบ้า
อ๋อโพไซดอนเปิดนะวันนี้
ทุกวันนี้มังสีทูมีความสุขแต่วันนี้เนี่ยกว่าจะมีความทุกข์ก็ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวกูศรีอุสาและทุกๆปีศรีอุสาต้องเอาเงินในท้องพระคลังหลวงออกไปให้พวกขอทานชั้นต่ำไม่ได้เดี๋ยวจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่
ใช่พี่ครับผมท่าน
เมื่อขัดขวางศรีอุสา รักก็โกงไม่รักก็โกงไม่ใช่นอกเรื่องนอกโรงเมื่อไร
เข้าก็โกงออกก็โกง
ก็ไม่เป็นไรก็โกงจับจองแอบมองแม่ไม้ รักก็โกงไม่รักก็โกง
นี่คือผลงานเพลงของอีกหนึ่งเพลงนะครับ
โกงหน้ารองอย่างเรา แก้มไม่ขาวใครเล่าจะลง ถามหน่อยเถิดแม่คิวโกงเกิดเป็นตัวโกงมันไม่ค่อยดี เป็นตัวโกงหน้างำหน้างอตัวโกงไม่หล่อใช่ไหมคุณพี่ ในเรื่องผมโกงอย่างนี้แต่หลังเวทีผมน่ารักจะตายรักก็โกงใครรักจะติดใจ
เสด็จเลย
นี่คือแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ วันนี้รับบทเป็นมังสิ